ลูกแพะกินยอดหญ้าแล้ว ยอดหญ้าอ่อน กินไวแฮะ เข้าไปใกล้ไม่ได้ แต่คนเข้าไปใกล้ปุ๊บวิ่งมาหาเลย ก็เลยต้องถ่ายไกลหน่อย แอบสังเกตดูพฤติกรรม ยอดหญ้าเกิดขึ้นจากน้ำค้างอ่อนๆ น่ะ ยืนกินกันแล้ว เริ่มหัดกินแล้ว เกิดได้ไม่กี่วัน กินยอดหญ้าอ่อน ยืนกินกันเป็นแถว นึกว่าทำอะไร ตัวเล็กๆ เนี่ย เริ่มหัดกินแล้วอ่ะ ไอตัวที่เล่นก็เล่น ไอตัวที่กินก็กิน เนี่ย กินแล้วอ่ะ นอนเกลือกก็ เอ๊ะ ยืนกินอะไร ไปดู กินยอดหญ้า ยอดหญ้าอ่อนๆ ที่โดนน้ำค้างอ่ะ ชอบเลย ยืนกินกันเป็นแถว นี่ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับผม ที่เลี้ยงง่าย เพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรที่มีพื้นที่ว่างนะครับผม ถ้าล้อมแบบเนี้ย พื้นที่ดอนทำนาทำไร่ไม่ได้ ล้อมแล้วก็ปล่อยให้กินในนี้นะครับผม แล้วก็หากระถินมาไว้ให้ ใบตะคงตะขบ ใบหว้า ใบไม้เกือบทุกชนิดนะครับผม แพะแกะกินหมด หญ้าอะไรเงี้ยนะครับ ตอนเช้าๆ วางไว้บนไม้ให้กินอย่างนั้นนะครับ ทำนั่งร้าน บ่ายๆ เขาก็จะเดินกินหญ้าในแปลงเองเขา เป็นการเสริมไป เย็นขึ้นโรงเรือนก็กินฟางแห้งนะครับผมนะ ถ้ามีแพงโกล่าแห้งก็กินแพงโกล่าแห้ง ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่อยู่ง่ายกินง่ายนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ โทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 นะครับผมนะ ดูบรรยากาศยามบ่ายๆ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับ ถือว่าเลี้ยงง่าย กินไปเล่นไป ไอ้ตัวที่นอนก็นอน ตัวที่ขึ้นโรงเรือนก็ให้ขึ้นไปนะครับ ตัวที่ขึ้นโรงเรือนขึ้นไปนะ ประมาณนั้น ตัวที่อยู่ก็กินเดินกิน อากาศเย็นๆ หนาวๆ หน่อยนะครับ เด็กๆ ว่าเราเห็นว่ากินอะไร ยืนกินกันเป็นแถว กินยอดหญ้าอ่อนนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหลายอย่างตรงนี้ เขตหลากหลายนะครับผม ที่นี่รถเยอะนะครับ ติดถนนแล้วก็รถมันวิ่งไปวิ่งมาเยอะหลากหลายนะครับผมนะ ก็เสียงรบกวนหน่อย เวลาถ่ายทำ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจติดตามรับชมได้ทางเพจ Facebook ตามไปเบิง แล้วก็ทาง YouTube ตามไปเบิงนะครับ ได้ทั้งสองช่องทางนะครับผม นี่ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าไปไล่เลี้ยงเราก็ไม่มีพื้นที่ล้อมแบบนี้มันก็จะต้องตาม เราก็ต้องแบ่งพื้นที่เป็นบางส่วนที่ต้องล้อม อย่างนี้เราล้อมไว้ประมาณสักเกือบไร่หนึ่งนะครับผมนะ ล้อมๆ ไว้นะครับผม ก็จะเดินกินอยู่ประมาณนี้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรนะครับ